โอเค สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Coraggio Channel นะครับ ก็วันนี้มาอยู่การรีวิวนักเตะปี Real Madrid Ambassador กันอีกแล้วนะครับ คราวนี้เป็นคิวของ Nacho Fernandez นะ ก็มาในรูปแบบของบวก5ครับ แล้วก็อยู่ full team กึ่งๆมาดริดนะครับเนาะก็จะได้จะไม่ได้โบนัสเต็มที่ ถ้าเกิดเหมือนอย่างกับอยู่มาดริดทั่วๆไปนะครับเนาะ โอเค แล้วก็วันนี้นะครับมาในระบบหลัง 4 เนาะ แล้วก็คู่เซนเตอร์เนี่ยเป็นเปาโลมาลดินีส่วนแบ็กซ้ายแบ็กขวาเนี่ยจะเป็นแบ็กรถ AP นะครับเนาะอันนี้ก็ต้องแจ้งไว้ก่อนว่ามันเล่นคู่กับใครแล้วก็แบ็กมันเป็นใครบ้าง เพราะว่าเอาจริงๆเนี่ยตำแหน่งแบ็กถือว่าส่งผลต่อตำแหน่งเซนเตอร์โดยตรง ถ้าเกิดแบ็ก มันเป็นแบ็กโง่ๆแบ็กกากๆลงมาไม่ทันเซนเตอร์ก็จะมีปัญหาเนาะเพราะว่าเหลือตัวรับน้อยมันอาจจะทำให้แบบเกมรับรั่วนะครับหรือว่าถ้าเกิดคู่เซนเตอร์มันเป็นคนที่จริตไม่ตรงกันอย่างเงี้ยมันก็อาจจะเล่นร่วมกันแล้วไม่ work นะครับเนาะโอเคก็ทีนี้เดี๋ยวเรามาพูดถึง Nacho Fernandez กันดีกว่านะ Fernandez นะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะก็มาในรูปแบบของบวก5เลยทีเดียวก็สำหรับผมเนี่ยส่วนตัวมองว่าในเรื่องของความเร็วเนี่ยมันยังขาดอยู่พอสมควรนะถ้าเกิดจะให้ดีเนี่ยมันต้องบวกเพิ่มกว่านี้หรือทำยังไงก็ได้ครับให้ในเรื่องของความเร็วเนี่ยมันเป็นสีแดงเหมือนอย่างเปาโลมาลดินีมันจะดีมากๆเพราะว่าตอนนี้เนี่ยผมรู้สึกว่าเขาเนี่ยทรงคล้ายๆมาลดินีมากใช้คำนี้นะแต่ว่าความเร็วมึงไม่ได้ว่ะเพื่อน <laughs> ความเร็วมันยังดูขาดไปในหลายๆจังหวะเนี่ยผมรู้สึกว่าความเร็วมันค่อนข้างส่งผลพอสมควรนะในสมัยนี้ที่นักเตะเวลาเราเจออย่างเงี้ยบวก8 stat วิ่ง120เป็นแบบเรื่องปกติ130คือเรื่อง ไม่ได้เจอยากมากในสมัยนี้เนาะความเร็วระดับนั้นน่ะมันก็เลยทำให้กองหลังสมัยนี้มันจำเป็นที่จะต้องมีความเร็วที่ พอที่จะไปทันกับพวกกองหน้าแต่ว่านาโชเนี่ยเขาช้าไปนิดนึงนะดังนั้นเนี่ยผมก็เลยแอบเสียดายนิดนึงนะครับเนาะในเรื่องของความเร็วมันยังไม่ค่อยดีส่วนในเรื่องของความคล่องตัว ผมให้ใกล้ๆกับมาลดินี่นะแต่ว่ารู้สึกว่ามาลดินี่เนี่ยจะคล่องตัวมากกว่านะครับเนาะ ส่วนนาโชเฟอร์นันเดสเนี่ยเขาก็ไม่ได้แบบเทอะทะเนาะเพราะว่ามันก็ไม่ได้เป็นกองหลังที่สูงใหญ่อะไรนะครับเนาะก็คล่องค่อนข้างดีแต่ว่าผมว่าเขามีจังหวะเขาเรียกอะไรจังหวะเปลี่ยนทิศ อันเนี้ยผมว่าเขามีปัญหานิดหน่อยจังหวะแบบ ต้องใช้เบรกอ่ะเขาเรียกอะไรจังหวะเบรกแตกมันเป็นแบบเบรกแตกอ่ะมันแบบพอสมมุติเราถลำไปแล้วอย่างเงี้ยเขาไม่สามารถแก้ไขได้รวดเร็วเหมือนมาลดินี่เนาะมันจะแบบอารมณ์ประมาณเบรกแตกเป็นแป๊บนึงอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันก็ค่อยพลิกตัวกลับมาซึ่งมันไม่ทันบวกกับความเร็วของเขาไม่ค่อยเยอะสักเท่าไหร่นะครับเนาะดังนั้นเนี่ยมันจะมีปัญหาตรงนี้อยู่พอสมควรนะครับเนาะแล้วก็ต่อมาในเรื่องของความแข็งแกร่งนาโชมันไม่แข็งอยู่แล้วเนาะเท่าที่กับดูสรีระก็ถือว่าไม่ได้แย่มากแต่ว่าเมื่อใดก็ตามที่คุณเจอแบบพวก ยกตัวอย่างนะเจอลูกากูเจอชิลูอย่างเงี้ยใน stat ที่แบบว่ามันดีกว่าหรือว่าเท่าๆกันเนี่ย นาโชเอาไม่อยู่เลยนะครับคือจังหวะเบียดเนี่ยเบียดไม่เข้าเลยครับกระแทกอีกฝ่ายไม่เป็นอะไรเลยนะในไฮไลท์ก็น่าผมว่าผมจำได้ว่าผมคัดมาให้ดูอยู่จังหวะกระแทกเนี่ยค่อนข้างมีปัญหาแต่ว่าเจ้าตัวเนี่ยก็จะเป็นนักเตะที่ไม่ได้โดดเด่นในเรื่องของการปะทะอยู่แล้วนะครับจะค่อนข้างเก่งในเรื่องของการจิ้มบอลมากกว่านะครับแล้วก็ใจที่ไม่ย่อท้อนะใช้คำนี้แล้วกันมันตื้อจนวินาทีสุดท้ายแต่ว่าถ้าสุดท้ายแล้วมันเอาไม่อยู่ก็ตามนั้นแหละครับนายอะไรอย่างนี้นะก็เจ้าตัวเนี่ยจะเหมาะกับเจอพวกตัวสายคล่องมากกว่านะครับเนาะที่เกิดจะรับมือง่ายเพราะว่าถ้าเกิดเราพลาดอย่างน้อยๆมันก็ยังเบียดได้แต่ว่าถ้าเกิดเราไปเจอสายแข็งอย่างลูกากูอย่างเงี้ยโอ้โหเจ๊งเลยนะเจ๊งแบบเจ๊งเลยแต่ว่ายังดีที่เกมนี้เนี่ยนักเตะประเภทลูกากูเนี่ยก็คือตัวใหญ่และเสือกเร็วเนี่ยมันมีไม่ค่อยเยอะนะครับเนาะเพราะว่าอย่าง ใครอะอย่างอิบาก็มีแต่ปี MC +8 เท่านั้นมั้งที่เร็วแล้วก็ที่เหลือก็ไม่มีแล้วนะจะมีอีกคนที่ใกล้เคียงก็อย่างรูทฟานิสรอยอย่างเงี้ยก็ถือว่าใช้ได้หรือว่าจะเป็นอย่างเลวานอะไรเงี้ยปี top หน่อยก็ถือว่านาโชเอาลงได้ยากอยู่พอสมควรเนาะหลักๆแล้วเจ้าตัวเนี่ยจะเด่นไปด้วยเรื่องของการแบบแซะบอลจิ้มบอล intercept บอลอะไรแบบนี้มากกว่านะครับแต่ว่ามันก็ ยังมีปัญหาอีกเล็กน้อยนะครับเนาะสำหรับนาโชเฟอร์นันด์ก็คือเขาเป็นคนที่เก่งในเรื่องของการจิ้มบอลครับแต่บางครั้ง มันก็จิ้มบอลแล้วแบบว่าได้อารมณ์ประมาณแบบอีกฝ่ายไม่สะดุ้งอ่ะปกติคือถ้าเกิดตัวโหดใช่ไหมเวลาจิ้มบอลเนี่ยถึงแม้ว่าจะเข้าแต่บอลก็เถอะอีกฝ่ายอ่ะจะแบบสะดุ้งมันจะกระโดดอ่ะถ้าเกิดใครจำได้เนาะใครแบบคุ้นหรือว่าใครเล่นบ่อยๆเนี่ยเวลาโดนแย่งบอลเนี่ยถ้าเกิดตัวมันไม่ดีมากมันจะกระโดดหลบเลยมันจะกระโดดหลบแล้วมันไม่เล่นบอลต่อแต่ว่านาโชเนี่ยมันจะมีบ้างนะที่อีกฝ่ายเนี่ยไม่กระโดดหลบอีกฝ่ายโดนแย่งจิ้มบอลไปก็คือนาโชได้ครองบอลใช่ไหมแต่ว่าอีกฝ่ายมันไม่เป็นอะไรไงเพราะนาโชเขาจะชื่นชอบในการจิ้มบอลดังนั้นมันก็เลยจะโดนแย่งคืนค่อนข้างบ่อยแต่ว่าหลักๆแล้วเนี่ยมันเป็นตัวประมาณแบบเป็นตัว cover เนาะถ้าเกิดใครจะเอาเขาไปเล่นเนี่ยต้องเล่นสไตล์คู่กับพวก stopper หรือว่าคนที่เก็บงานดีๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับนะหรือว่าคนที่แบบมีการปะทะที่แบบหนักแน่นชดเชยในส่วนที่แบบว่าเขาไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ส่วนเรื่องของลูกกลางอากาศเนี่ยผมก็มองว่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะลองเล่นดูแล้วเนี่ยรู้สึกว่า ไม่เหมาะเลยนะครับถ้าเกิดเอาไปเล่นในฟูลมาดริดนะครับก็ห้ามคู่กับคานาวาโลห้ามคู่กับดาบิดอาราบานะถ้าจะคู่ได้เนี่ยรู้สึกว่าจะมีวารานลูดิเกอร์แล้วก็ลามอสพอได้นะครับเพราะว่าลามอสเขาจำค่อนข้างดีที่เหลือเนี่ยใครที่ตัวเล็กๆเนี่ยไม่แนะนำให้เล่นเลยนะแต่ถามว่าเอาจริงๆแล้วมันน่าเล่นไหมจริงๆเนี่ยตัวมันเล่นได้แต่ว่าเอาจริงในฟูลมาดริดที่ทรัพยากรนักเตะคุณภาพเกรดดีแบบเนี้ยมันไปใช้ตัวอื่นดีกว่าใช้คำนี้แล้วกันเนาะโอเคต่อมาในส่วนของทักษะโค้ชที่อยากจะแนะนำสำหรับนาโชเนาะถ้าโค้ชมีให้เลือก2อันผมจะเลือกเป็น งูตั้งยืนตำแหน่งนะครับเนาะเพราะว่าเบียดมันไม่ได้เบียดดีขึ้นอยู่แล้วนะใส่กระทิงเข้าไปเพราะว่าคลิปนี้ก็ใส่กระทิงเสือกไม่รอดนะครับก็เป็นงูตั้งในการจิ้มบอลให้เด็ดขาดมากขึ้นกว่าเดิมแล้วก็เป็นยืนตำแหน่งเพราะว่าจุดเด่นของเขาคือการ intercept บอลด้วยนะครับเนาะโอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับ Nacho Fernandez ก็ถ้าเกิดใครชื่นชอบคลิปนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรต่อไปนั้นเดี๋ยวฝากติดตามด้วยนะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
Bye bye.